นัดเวลาดูดวงกับผมได้นะครับ25 นาที 4 คำถาม เราดูดวงกันได้ผ่านทาง LINE Application นะครับ เงื่อนไขอย่างเดียวนะครับ ถ้าอยากจะดูดวงกับผมก็ ห้ามกู้ห้ามยืมห้ามขอห้ามลำบากใจ จะบอกคุณผู้ชมว่า เราจะดูดวงกันได้ คุณผู้ชมจะต้องไม่ลำบากเรื่องการเงิน ไม่ลำบากใจแล้วไม่จำเป็นต้องทดสอบทดลอง เพราะว่าเงินของคุณผู้ชมมีค่า อยากให้คุณผู้ชม พร้อมที่อยากจะหาทางออก แล้วอยากจะหาทางแก้ แล้วเรามาดูดวงกัน มีบุญสัมพันธ์กันก็ดูดวงกันนะครับ ติดต่อได้ที่ Line @popetas2021 วันนี้มาไลฟ์นอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่ประเทศชางไฮ คนไทยเรียกว่าเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็ เดินทางหนีแผ่นดินไหวมา รู้ก่อนล่วงหน้านะครับ ทุกอย่างเนี่ย จะเดินทางไปที่ไหน ผมก็จะหลับตาดู ไปดีไหมไม่ไปดีไหม จะมีพายุหิมะเข้าไหม เหมือนตอนที่ครั้งที่แล้ว ตอนที่ผมไปญี่ปุ่น ผมรู้ว่าจะเกิดเครื่องบินชนกันหรือว่า เกิดเพลิงไหม้ระเบิดที่สนามบินฮาเนดะ แล้วก็พายุหิมะเกิดขึ้น ผมก็ไม่ไป เพราะผมเห็นก่อนล่วงหน้า หลังจากนั้นเมื่อมันสงบลงผ่านไป 7 วันผมก็เดินทาง เช่นเดียวกันครับ ตอนที่อยู่ที่จะไปเที่ยวเกาหลีใต้ ผมก็หลับตา แล้วผมเห็นว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะไป ถ้าไปช่วงนี้พายุหิมะมาแล้วก็จะติดลบแล้วก็จะหนาวจัด ผมก็ไม่ไปอีก นะครับ แม้กระทั่งที่ดูไบเนี่ยก็ไปเรียนภาษา แต่ผมไปเรียนระยะสั้นนะครับ แต่ก็ได้วีซ่าระยะยาว แต่ผมไม่อยู่ต่อ แล้วก็ ไม่ไปอยู่ด้วยตอนช่วงหลังก็กลับ แล้วก็คิดว่าจะไปก็บอกไม่ไปอีก เพราะว่าเกิดภัยพิบัติคือน้ำท่วมใหญ่ ที่ดูไบ ที่ผมพูดแต่ละที่เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่า เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่ค่อยปลอดภัยหรอกครับ บางคนนอนอยู่ที่บ้าน อาจจะมีอะไรหล่นมาจากฟ้าก็ได้นะครับ หรือว่ามีรถพุ่งเข้ามาชนในบ้าน ซึ่งที่เชียงรายแถว ห้าแยกพ่อขุน ก็เคยเกิดขึ้นเรื่องนี้ คนนอนในบ้านแล้วก็มีรถวิ่งชนเข้าไป ในตึกแถว ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ชีวิตคนเราอะ ที่เกิด อุบัติเหตุได้นะเพราะความประมาทจริงๆ แต่ความประมาทมีอยู่สองแบบครับ คือความไม่รู้ ความไม่รู้คือการไม่เตรียมตัว ไม่รู้อะไร ไม่รู้ฝนรู้หนาว